สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะพาไปพูดถึงนะครับในลีกสหรัฐอเมริกาครับ
แต่ก่อนไปรับชมขอแนะนำร้าน
สำหรับลีก
Panda Store Premium ที่บริการ Netflix Premium แบบ โฟร์ เค และ YouTube Premium ดูคลิปแบบไม่มีโฆษณามากวนใจ มาพร้อมโปรโมชั่นที่สุดคุ้ม Netflix เริ่มต้นเพียง ห้าสิบแปด บาท มีทั้งแบบรายวัน รายเดือน และรายปี ส่วน YouTube เริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า บาท มีบริการมากกว่า หกสิบ แอป มีแอดมินดูแลตลอดการใช้งาน ใครที่อยากได้แพ็กเกจสุดคุ้ม แอดไลน์ Panda พี เอ็ม สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยครับ แคปหน้าจอบอกว่ามาจากช่อง fun volleyball รับวันดูฟรีเพิ่มไปเลย สอง วัน
สำหรับลีกสหรัฐอเมริกานะครับในรายการ Athletes Unlimited ในตอนนี้นะครับก็ได้จบลงไปแล้วครับ เอ็ม วี พี นะครับก็คือได้แก่คนนี้เลยครับ จอร์แดน ทอมสัน ซึ่งก็เป็นคนที่ทำคะแนนสูงสุดนะครับให้กับลีกในรายการนี้ครับ สุดยอดมากๆเลยสำหรับจอร์แดน ทอมสันครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาไปดูเป็นมิตรภาพนะครับ เป็นรูปถ่ายนะครับของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยเรานะครับ อย่างปิยนุชแป้น้อย แล้วก็ชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ครับ ที่ต้องบอกว่าสร้างมิตรภาพที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับในรายการ Athletes Unlimited ในลีกสหรัฐในปีนี้ครับ ซึ่งหลังจบรายการนี้นะครับ ในตอนนี้ก็ทางนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยเราก็จะเดินทางกลับมาที่ไทยนะครับ เพื่อเตรียมซ้อมกับทีมนะครับ เพื่อเตรียมในการแข่งในศึกซีเกมในปีนี้ครับ ก็รอชมรอเชียร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพความน่ารักความประทับใจนี้กันเลยดีกว่าครับ นี่เลยครับเป็นโพสต์จากใน ไอ จี นะครับของปิยนุชแป้น้อยครับ นี่ครับน่ารักมาก ก็มีทางทอมสันนะครับ ดูครับเหรียญคือใหญ่มากๆเลยนะครับ คล้องคออยู่ครับ สุดยอด ปีที่แล้วในรายการนี้ก็ได้แก่แครมบี้นะครับ ส่วนปีนี้ก็คือเป็นจอร์แดนทอมสันครับ ในเฟรมก็มีทางโคจิมะร่วมด้วยนะครับ น่ารักมาก คือมีแค่สามสาวนี้นะครับที่เป็นคนเอเชียครับที่ได้มีสิทธิ์มาแข่งในรายการนี้ครับ นี่ครับ ก็มีเคนแล้วก็วองส์นะครับ ตัวลิเบโรทีมชาติสหรัฐอเมริกา ทางจัสตินหว่องล่าสุดก็มีข่าวมาว่าเธอก็กำลังตั้งท้องอยู่นะครับ โอ้โห ก็แสดงความดีใจกันด้วยครับ นี่ครับเป็นอลิซาเกรย์นะครับ ส่วนนี้ก็วาเลนตินนะครับ เป็นตัวเซตจากปัวโตริโก แล้วก็เป็นเมดิสันคิงดอมนะครับ น่ารักมากดูนะครับ เป็นมิตรภาพที่แบบสวยงามมากๆเลยนะครับ คือทั้งปิยนุชและก็พรพรรณเนี่ย พอมาเล่นที่ลีกสหรัฐนี้ก็แย้มแจ่มใสแล้วก็ดูมีความสุขมากๆเลยนะครับ
ยิ้มแย้ม
สุดยอด โดยหลังจากนี้ก็จะกลับมาที่ไทยแล้วก็เตรียมแข่งในซีเกมนะครับ แล้วก็จะบินมาต่อมาแข่งกันต่อที่สหรัฐอเมริกาเพื่อแข่งในลีกของตัวเองครับ พรพรรณก็อยู่กับสโมสรออร์แลนโดนะครับ ส่วนปิยนุชก็แข่งให้กับลีก แอล โอ วี บี นะครับ เป็นรายการ แอล โอ วี บี ของลีกสหรัฐครับ ซึ่งเป็นรายการที่มีตัวต่างชาตินะครับ แล้วก็มีตัวทีมชาติสหรัฐอเมริกาเพียบเลยทีเดียว นี่ก็รูปคู่นะครับ เป็นพรพรรณแล้วก็ปิยนุชครับ ในวีคสุดท้ายพรพรรณก็ไม่ได้ลงนะครับ พรพรรณก็อยู่กับทีมสีส้มครับ ส่วนปิยนุชอยู่กับทีมสีฟ้าครับ คือน่าเสียดายนะครับ พรพรรณเนี่ยช่วงแรกๆก็เป็นตัวจริงตัวหลักอยู่ให้กับทีมเสมอเลยนะครับ แล้วก็ทำผลงานได้ดีเลยทีเดียว แต่พอช่วงหลังๆเนี่ยก็โดนเป็นสำรองนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะเหตุใดนะครับ ก็เลยทำให้คะแนนเนี่ยไม่เพิ่มสักทีครับ ก็ไม่ได้ เอ็ม วี พี แล้วก็ไม่ได้แบบผู้เล่นที่ top score top ของลีกนะครับ น่าเสียดายมากๆสำหรับพรพรรณ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นภาพโมเมนต์ความน่ารักความประทับใจที่ผมรวบรวมมาให้ดูนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยเนาะ ก็อย่าลืมรอชมรอเชียร์พรพรรณแล้วก็ปิยนุชกันต่อนะครับ หลังจากนี้ก็จะกลับมาที่ไทยเพื่อเตรียมแข่งซีเกม แล้วก็หลังจากซีเกมก็จะบินมาต่อที่อเมริกาครับ เพื่อแข่งในให้กับลีกสโมสรกันต่อครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ตามนี้เลยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ